สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิลัยให้โชคช่วงบ่ายๆของวันที่ 15 ครับท่ามกลางพายุสายฝนตกกระหน่ำกันอย่างแรงครับตกทุกมื้อทุกวันนะครับ ช่วงนี้นะครับสิพา FC ทางช่องครับ ไปติดตามตัวเลขแนวทางครับ ของปู่38 สรุปโค้งสุดท้ายครับมาฝากมาตอน FC ทางช่องครับ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคมครับ 2566 ครับว่าแนวทางตัวเลขของปู่38สิได้ตัวใดมาฝากมาตอน FC ทางช่องคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านครับเข้ามาเบิ่งมาชมมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน FC คุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะครับเอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปพบไปเจอกันที่วัดปู่38 ไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกัน พร้อมกับเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ 16 สิงหาคม ว่าปู่สิได้ตัวใดมาฝากมาตอน FC ครับ
กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
ค่ะ FC ขอมาหลายปู่ ปู่ได้เฮ็ดสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวล่างคือเก่าบ่ปู่
มาโตแล้ว
เฮ็ดคือเก่า
นี่ มีตัวมามีขวมก็
ค่ะ
นี่แหละนี่เด้นี่เด้บ้างหันนี่นี่6
โอ้
กับ 7งวดนี้บ้างหันก็ดี1
ค่ะ
กับ 2นี่
ค่ะ
6 กับ 7มาหนึ่งตัวนี่ล่าง
งวดนี้เนาะปู่เนาะ
แม่นเลยบ่ผิดก็เสียเด่นปู่ออกมาใส่นี่16
อื
17นี่15เท่านี้นี่บ่แปลอะไรนี่นี่ก็มาตัวหนึ่งนี่เบิ่งดูแล้วได้11อีกตัวนี้บันนี้ก็ได้
ค่ะ
มันมาตัวหนึ่งอีกแล้วนี่หนึ่งมาหนึ่งแล้วนี่บางหัน1 1นี่
ค่ะ
1 1นี่บางหัน1 4นี่มาหนึ่ง
อ๋อ
1 4 1 1ตัวนี้ก็1
ค่ะ
4ตัวก็1 0โอ้0 1นี่มา
โอ้มันหลายสูตรบ่ปู่
หลายสูตรเด้นี่เด้เอามาจับเข้ากันนี่แหละนี่แหละมันก็ถึง1 1เดี๋ยวบางหันเนี่ย
อื
1 1นี่งวดนี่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 ก็มาตัวหนึ่งนี่5
ม
กับ 8มาหนึ่งตัว
5กับ 8มาหนึ่งตัว
มัน15อ๋อหนึ่งมาใส่ 15นี่ก็
ค่ะ 6กับ 7มาหนึ่งตัว
นั่นแหละหนึ่งออกมาใส่ชุดกับเบอร์ทั้งตัว
บานนี้ อยู่ในนี้มีทั้งหมดหนึ่งสูตรสองสูตรบ่ปู่
นี่เลยอันหนึ่งมาตัวหนึ่งนี่นี่นี่ก็มาหนึ่งเดี๋ยวบางหันนั่นเนี่ย
สูตรหนึ่ง ค่ะ
นี่ก็นี่เดี๋ยวมานี่ตัวนี้ก็มาเข้า7 กับ 6เนี่ยนี่นี่
อืม
นี่นี่นี่
เข้ากันอีก
เข้ากันเห็นตัวนี้ก็1 กับ2
บานนี้ สูตรนี้มาหนึ่งกับสอง
นี่ก็5 กับ 8
บัดสูตรนี้มาอีก
1 กับ 1อีกมันมาหนึ่ง
บานนี้
นี่
สูตรอยู่ในนี่ที่มันบ่ชนกันนี่เฮาเอามาจับได้มันบ่ปู่
มาจับใจกันแล้วนี่แหละนี่ผู้เอาหนึ่งมาใส่สองตัวนี้
โอ้จับ ค่ะ
กับนี่เด็กกับ5 กับ 8นี่มีเท่านี้แล้ว
โอ้จับใส่กันได้
นั่นแหละคือแค่อีก
ถือแท้อีก
อีกว่างั้นนี่ก็ได้
อืม
11
บัดนี้ปู่มักหยังบัดนี้ปู่สองตัวมาหนึ่งตัวล่างนี่
ปู่มัก15กับ17คนเดียว
มัก15 17
เท่านั้นแหละ
โอ้
15 17
15 17บัดนี้คันให้เอาคือ7กับ1แม่นบ่ปู่ติดหลัง
หน่วยบน0กับ5นี่ก็บ่ผิดจักเทื่อนี่ก็ได้
หน่วยบนสามตัวบ่ปู่
เออนี่
โอ้หลักหน่วยบนเนาะหลักหน่วยบนเด้อค่ะ FC เด้อ
นี่ปู่ก็จะมาใส่ให้
หลักหน่วยบนมี0มี5มี6เนาะปู่เนาะ
เออนั่นล่ะเอาแต่0กับ5พอแล้วหลักหน่วยมัน
เอาแต่0กับ5ติปู่มัก 5ติ
นี่เด้ นี่ปู่จับมาใส่นี่
อันนี้หลัก10บ่ปู่
หน่วยนี่10
โอ้หลัก10มี8มี9มี4บ่ปู่
นั่นแล้ว
หลัก10มี8มี 9มี 4
นี่ก็บ่ทันเทียเด้เดี๋ยวนี่
ค่ะปู่
นี่53นั่นบ่ติด53
อืม
ปู่ให้53 63นี่คนถือเห็นบ่
ค่ะ มันมานำกันได้ติปู่
นี่นี่
มาสู่ละโตงวดนี้มักหยังบัดปู่บน
ปู่มัก9 90กับ95นี่เด้
90 95บ่ปู่
เออร่องกับ80 85เท่านั้น
90 95
เท่านั้นแหละบ่ต้องไปเอาตัวอื่น
ล่อง80ล่อง80กับหยังกับปู่80 85
เท่านั้นแหละ
อืม
หลักร้อยมันก็หลักร้อยก็มีพร้อม
หลักร้อยตัวใดปู่จัดมาเลยค่ะปู่
9 8 9มี9มี8มี1เอาแต่8กับ1พอ
หลักร้อยเนาะมี9
มี8
มี8มี1
เอา8กับ1เอา1ให้แห้งกอ
หนึ่งนี่เด่นสุดๆตัว8นี่ร่องนะปู่เนาะ
เด่นกว่าหมู่ แม่นน่ะอันนี้นี่แหละปู่ออกมาใส่กันมันจังเบิ่งง่ายนั่นนี่แหละ
อืม
10หน่วยรวดน่ะ
โอ้เอาจับมาใส่กัน
อันนั้นอยู่พุ่น
โอ้มันอยู่คนละหม่องกันเลยยาก
โอ้เลยมาย้ายมาไว้นี่นี่
โอ้ย้ายมาไว้
นี่นี่นี่ใส่กันนี่
ค่ะ
นี่นี่นี่ก็ตัวเก่าเนี่ยนี่
ค่ะ
056นี่นี่ว่าหันก็703นี่
ค่ะ
นี่ห้าก้อนกันนี่เด้5นี่10มันก็ออก530นี่น่ะ
ค่ะ
นี่นี่งวดนี้ละมีเท่านี้ละ
บนนี่มัก9 90กับ95สองคู่นี่ติปู่
เออนั่นล่ะเจ้าว่า
หลักร้อยนี่เรียกใส่เอา
หลักร้อย
ปู่หลักร้อยนี่พลาดจักเทียไปปู่สามตัวนี่
บ่แล้วบ่แล้วบ่ทันพลาดเด้อ
สามตัวนี่มาสู่งวด
มาคู่งวดเด้อ
มันสิมาอยู่ตัวหนึ่งในสามตัวนี้หลักร้อย
มาทุกงวดเด้อ ทุกงวดเด้อ
ทุกงวดเนาะปู่เนาะ
เห็นบ่งวดนั่น <laughs> ปู่เคยไว้มามันก็ยังมา
ค่ะ
ตลอดท่านผิดเสียได้อหลักร้อยปู่เอาที่เนาะที่ตัวเดียวไม่ที่53เด้
เอ้ยคักเนาะปู่เนาะ
<laughs>
เขาดีขนาด เอาปู่สิเปิดหลักร้อยให้เบิ่ง
หลักร้อย
โอ้ยขนาดฝนตกดีกัน
นี่เลยนี่ บ่ทันผ่านจากหมดด้วย นี่เดี๋ยวบ่หันนี่3 4 6พวกเอา4ตัวเดียวบ่
ค่ะ
นี่งวดนี่8กับ1เท่านั้นผู้เด่น1กว่าหมู่ ร่อง8เท่านั้นเก้าบ่เก้ามันมาอยู่ แล้วที่บนแล้ว
โอ้เก่าไปอยู่หลักสิบแล้วบ่เอา 8กับ1 พ่อหลักร้อย
นั่นแหละมันก็เลยมาออกที่กันนั่นพ่อ
โอ้ค่ะ
นั่นแหละมันไปจังซั่น
8กับ1พอเอาบัดนี้หลักหน่วยล่างหลักสิบล่างเนี่ยปู่ หลักสิบหลักหน่วยล่างค่ะบัดนี้
ผู้เก่าเท่านั้นแล้วสิหลังน้อยหลังก็ได้
ตัวใดก็ค่ะปู่
15กับ17เท่านั้นเด้อ
15กับ17
สองตัวเท่านี้แหละ
โอ้ปู่มักสองตัวล่างเลย
นั่นเด้อ
เอา บัดนี้15นะปู่เนาะ
นี่
17เนาะปู่
อันเก่านี่มันเป็น57นี่ มาสามตัวมันบ่เข้ากันกับตัวนี้
โอ้มาครบบนบ่ปู่
นี่ อันนี้ก็บนนี่9กับ7
อีกสูตรหนึ่ง
นี่ก็0กับ 6นะแล้วปูแล้ว9
โอ้
0นี่ตัวนี้ นี่เรียกว่าหัน5นี่ก็3นะเห็นบ่
โอ้มันมาหา3 3 7 เมื่อกี้น่ะ
นั่นแล้ว 53 กับ63ปูเอาหันนี่
โอ้
นี่บ้านนี้ก็นี่เด้9 0นี่
โอ้
7นี่ก็ มาถึงสูตรนี่7 5
โอ้อันนี้เป็นหลักสิบบ่ปู่นี่9กับ7นี่
นั่นแล้วหลักสิบมาเก่าเลยเนี่ย
6กับ0นี่เป็นหลักหน่วย
นี่
โอ
ถือ้ตัวนี้นี่มาถือตัวนี้7นี่
โอ้ค่ะ
นี่ถือตัว
โอ้1ก็มีแล้วหลักร้อยอยู่ด้วยค่ะ
7 นั่นแล้วมาสามตัวเนาะ
ค่ะ มาสามตัว
<laughs>
อันสองตัวมาหนึ่งตัวล่างนี่มัก6กับ7ติปูมัก5กับ7ติปู
นั่นแล้ว5กับ7ผู้มัก กันบ่ว่ามันออกแล้ว16อีกนี่ก็ได้
16บ่ปูอีกตัวหนึ่ง
<laughs> นั่นแหละ นั่นแหละตัวรอง 16 นั่นแหละ
รองเนาะปูเนาะ เพราะว่า
16
รอง16นะคะเพราะว่าเลขอันสูตรของปู
6กับ 7 มามีอยู่แล้ว 6กับ7 นั่น
สูตรปกติ ที่ปูเคยใหายคือ67นะคะงวดนี้เนาะติดล่างนะ67
6กับ 7 เด้อนี่ นี่ละ นี่
สองตัวมาหนึ่งตัวล่างนะคะว่าผิด
ตลอดเด้นี่ยาวเด้นี่ปูเอามาเท่านี้คือเด้นี่
ค่ะ
ยังนี่แหละนี่7กับ8เห็นบ่นี่มันออกนี่
ค่ะปู
7 3นั่นเห็นบ่
ค่ะ
มาตัวนี่ก็นี่9กับ0นี่
อืมค่ะ
9 9นี่เห็นบ่7กับ8นี่ออก7 1เห็นบ่
ค่ะ
บ่ผิดหรอกเนี่ย
6กับ7เนาะปูเนาะ
ใส่โต17แห้งกว่าหมู่ก็ไปซื้อ17ตัว
สอง หนักเลยบ่ปู
นักร่องตัว15
อืม
ลองมาอยู่กับ16ไปมากกว่าบ้านมันออกแล้วก็บ่ออกก็ได้
ค่ะว่ามันออกแล้วบ่ก็ได้โอ้มันมาดูดิปูนมาอีกได้
นั่นยังมากที่ว่ามันมากที่ปูยังเฮ็ดมาได้ยังที่
ค่ะ ค่ะ เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ปู่มักหนึ่ง
นี่หลักหน่วยนี่ปู่ย้ายไปพุ้นแล้ว หากันแล้วนี่ หลักหน่วยบนนี่
เอาไปไว้หากันโลดเนาะปู่เนาะ
เออ นี่มันเบิ่งง่ายเด้
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะปู่
เบิ่งง่ายเด้ บัดใส่กับหลักสิบโลด ตะกี้โอ้ยปู่
เปิดหาอยู่ว่าซั่นติปู่
เปิดหายากจังบัด โอ้ย บัดเถอะ
เปิดหายากติปู่ มักคักๆ นี่ มักนี่ติปู่ บน 90 95
หลักร้อยนี่บ่พลาดจักเทื่อ
อู้ เข้าดีเนาะปู่เนาะ
เออ เนี่ยหลักร้อย บ่มาหันปู่ให้สี่หลักร้อย คัน
ค่ะ
463 ติ โอ้โห เบิดทิพย์
ถืกบักคักเลยติปู่
มันถืกตัวรอง มันถืกตัวรอง 63
โอ้ยเนาะ เสียดายเนาะปู่เนาะ
หนึ่งกับแปดนี่
ค่ะ
จับบ่ นี่เดี๋ยว 190
โอ้ 190 ในติปู่
นั่นแหละปู่มักกว่าหมู่ได้ 190 195 เท่านั้น
190 195 โอ้ย เขียนสามตัวให้ปู่ก็น่าเหรอ ปู่มัก 190 195 เนาะปู่เนาะ เอาค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งดีๆ นะคะ เบิ่งใบสคริปต์ให้เข้าใจ อันใดปู่
มาสามตัว บ่พลาดจักงวด เบิ่งเอา นี่แหละอยู่นี่ มันสิมาลงหลักหน่วยอยู่นี่ รถนี่ปู่สิมาไว้นี่อีกหลักหน่วยนี่ เนี่ยอยู่นี่ อยู่นี่ เห็นบ่หั่น
มาสามตัวบน
เห็นบ่ ปู่ว่า สามต้องมาอยู่นี่ เห็นบ่
ค่ะ
มาสาม
บัดนี้อีหยังสิมาหลักหน่วยปู่
ครับ พอปู่ว่าสามสิมาอยู่นี่ โอ้ย มันโมแม่นคัก
บัดนี้หลักหน่วยสิมาหยังปู่
หลักหน่วยนี่แหละ นี่ปู่ นี่ศูนย์ ศูนย์ นี่แหละ ปู่มักสี่เก้าสี่เด้อ 94 เด้อ
สี่มีอยู่บ่ปู่ มาบ่ปู่
มาที่นี่ นี่
โอ้ มันมีในสูตรเนาะปู่เนาะ
มีในสูตรอยู่เด้อ
คันไผสิเอา เอาได้สี่
เอา 94 194 บางที
ก็ซื้อได้ 194
นั่นแหละเป็นซั่น
194 ก็มีสิทธิ์มา
นี่ มาได้เด้อนี่เด้อ มาสามตัวบนอยู่นี่
ค่ะ มาแน่นอนเนาะปู่
มาแน่นอน แต่เบิ่งปู่ที่มาไว้นี่ หลักหน่วยให้เบิ่งอยู่นี่
เลขศูนย์นี่ละติปู่ โอ้ อันที่โตที่วงไว้นี่ละเนาะปู่เนาะ
นี่แหละชุดแม่พวกที่ออกมาไว้ชุดๆ นี่คือสามนี่ เห็นบ่ เห็นบ่นี่
โอ้ เข้าสู่งวดอีหลีบ่ปู่
โอ้ กันบ่มีมันนี่บ่ถืกปู่ก็ยังว่า
โอ้ บ่มีอยู่ในนี่บ่ถืก
นี่แหละ นี่ เห็นบ่หั่นนี่
ค่ะ โอ้ 453 อยู่ในหั่นเลย
เห็นบ่ 530 เห็นบ่ จานมาถืกหลายๆ
โอ้ นี่แหละเนาะปู่เนาะ สูตรนี่แหละเนาะปู่เนาะ เพิ่นถืกเป็นแสนเนาะ
นั่นแหละปู่ก็บอกนี่แหล้วนี่
นี่แหละค่ะ เอฟซี ถูกเพิ่นสูตร อันสูตรเพิ่นถืกเป็นแสนก็สูตรนี่แหละปู่ว่า
เพิ่นมาเบิ่งนำ
งวดนี้เพิ่นซื้อหลายแล้วเนาะปู่เนาะ
เออ นี่แหละ เพิ่นมัก 94 อย่างนี้
โอ้ งวดนี้เพิ่นมัก 94 ผู้ที่เพิ่นซื้อหลายๆ เนาะปู่
เพิ่นมัก 94 อย่าง
โอ้ เพิ่นมัก 94 เด้อค่ะเด้อ เอฟซีเด้อ อ่ะ พิจารณาเบิ่งแนวทางของปู่ 38 สรุปโค้งสุดท้ายกันมื้อนี้นะคะเนาะ เอา ฝนก็สิตกแล้ว สิขอลาไปก่อนนะคะ ครึ้มมาแล้วค่ะ เอฟซี นะคะ สองตัวมาหนึ่งตัวล่าง 6 กับ 7 นะคะเนาะ
เบิ่งคักๆ เด้อนี่เด้อ
เอา ปู่ว่าอย่าลืมเด้อ สูตรนี่ละ สูตรได้เงินแสน
เขียนเอานี่ นี่ คนถืกมาหลายเทื่อแล้วอยู่ในนี่
เออ เบิ่งเอาเนาะปู่เนาะโอ้ย
บักสามตัว บักสามตัวนี่
เอาสามตัวตลอด อยากถืกเบิ่งเอาปู่ว่า เอา
นี่แหละ สามตัว
ค่ะ
ปู่ให้เก้าตัวเดียวนี่หลักสิบ
หลักสิบเก้าตัวเดียวหลักหน่วยศูนย์
นี่ ศูนย์
เอา
ศูนย์กับห้านี่เอาใส่
โอ้เอาหนูลืมวงอันหลักสิบปู่ให้เก้าเนาะ
เออ
หลักหน่วยศูนย์กับห้าเนาะปู่เนาะตัวมัก
เออ
เนี่ย เอา90 95ละค่ะ FC พิจารณาเบิ่งเนาะแนวทางค่ะ มักหรือว่าบ่มักที่ปู่จับคู่ให้จับคู่เองหลักสิบหลักหน่วยจับเองได้นะคะเนาะเป็นแนวทาง สุดท้ายนี้กราบขอบบุญขอบคุณปู่ด้วยค่ะเด้อสาธุค่ะ
โชคดี
อ้าวปู่ว่ามันมานๆเด้อ